ค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำสบู่นะคะ เรียกร้องกันมาเยอะมาก อยากเห็นวิธีการทำสบู่อีกครั้งหนึ่งและมีข่าวดีว่าเดี๋ยวเล็กจะมีชุดการทำสบู่ให้ไปหัดลองทำด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่เราแกะนะคะท่านผู้ชม ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่ค่ะบล็อกแกะได้ง่ายๆเลย สวยงามมากเลยนะคะ นี่หอมมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราแกะแล้วนะคะ เราเอาไปใส่ในกล่องเนาะ จะได้เก็บความหอมไว้ได้นะคะ มาดู บล็อกนี้บ้างนะคะ ดูค่ะ สวยมากๆเลย เห็นไหม เราก็จะได้ใช้สบู่ที่ทำเองได้ง่ายๆนะคะ รีบไปทำน้ำหมักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนต่อไปนะคะ ไปรับชมวิธีการทำสบู่นะ คลิปนี้เล็กก็มาสอนอีกเช่นเคยนะคะ รับรองว่ายิ่งดูมากยิ่งทำเป็นแน่นอนนะคะ ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เล็กนำข่าวดีมาบอกนะคะ จะมาแนะนำวิธีการทำสบู่เพื่อการขายตอนแรกเราแบ่งปันก่อนนะคะ รับรองว่าสบู่สูตรเล็กเนี่ยใช้ดีจริงๆ เพราะว่าเบสสบู่เราเกรด A จริงๆนะคะทำแล้วเนี่ยก้อนแข็งไม่เละแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เล็กจะมาแนะนำนะคะ ถือว่าเป็นการแนะนำให้ทำนะคะ เผื่อบางคนอยากทำขายนะคะ เพราะว่าเล็กทำมาเนี่ย คือเยอะมากอะค่ะท่านผู้ชมเยอะมากและคนที่นำไปใช้ติดใจมากๆเลยนะคะ และวันนี้จะมาแนะนำเนาะว่าทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ให้เราใช้กระทะแบบนี้นะคะ กระทะเทฟลอนเนาะให้ใช้แบบนี้นะ แล้วก็จากนั้นเราก็เปิดแก๊ส เลยนะคะ ข่าวดีคือถ้าใครสนใจนะคะ เล็กมีชุดการทำสบู่แบ่งปันด้วยนะ มีชุดการทำนะคะ ใครสนใจ เดี๋ยวเล็กจะทำให้ดูในคลิปนี้เลย นี่เบสสบู่ของเรานะคะ ตัดให้เรียบร้อยเนาะ นี่เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อน สำหรับทัพพีก็ทัพพีไม้นะคะ หรือเป็นไฟเบอร์อะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นทัพพีสีดำๆสำหรับที่เขาใช้สำหรับกระทะตัวนี้เนาะ นี่ค่ะ เท เบสสบู่นะคะ ลงไป ในกระทะของเรา ของเล็กจะสะดวกนะคะ คือตัดมาให้เรียบร้อย บางคนคือมันจะเป็นแท่งยาวๆลงไปเลยเนาะ การตัดมันจะทำให้สบู่ละลายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ง่ายเนาะ มันง่ายในการที่ว่าเราจะเทใส่ลงในกระทะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะทำให้ดูแบบละเอียดเลยนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เกี่ยวว่าจะคนไปในด้านเดียวกันนะ ไม่ใช่การทำขนมนะคะ สูตรนี้ง่ายจริงๆเลยค่ะ นี่ และเล็กรับรองผลนะคะว่าสบู่ที่ออกมาใช้ดีจริงๆค่ะสำหรับสบู่ของเล็กนะคะ เล็กจะทำจากน้ำหมักเอนไซม์เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ ก็คือใส่น้ำหมัก อันนี้หมักเกือบจะ 3 ปีแล้วนะคะ ในนี้นะคะน้ำหมักของเล็กอ่ะมันจะมีมังคุด ท่านผู้ชมจำให้ดีนะคะ รีบไปทำไว้เลย มีมังคุด มีมะเขือเทศ อะไรก็ตามที่ดีกับผิวนะคะ ไปศึกษาเลยผลไม้ต่างๆที่ดีกับผิว เอามาหมักเลยค่ะ ของเล็กจะมีมังคุดหลักๆนะคะ อันนี้พูดแค่หลักๆนะ มังคุด มะเฟือง มะนาวนะคะ มะเขือเทศเนาะ ที่มีแล้วก็เล็กใส่น้ำผึ้งลงไปในน้ำหมักด้วยนะคะ เนาะ มะเขือเทศนี่ใส่เยอะมาก มะนาว มังคุดนะคะ มังคุดนี่ช่วยเรื่องฝ้านะคะ แล้วก็ผิวพวกกระต่างๆเนาะ แล้วก็มีตัวที่ดีนะคะ ที่นำไปหมักก็คือว่านหางจระเข้ตัวนี้จะช่วยในเรื่องสิวนะคะ แล้วก็สมานแผลรอยแผลเป็นต่างๆเนาะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือมะขาม มะขามนี่เรื่องฝ้าแล้วก็พวกหน้าหมองคล้ำนะคะ ท่านผู้ชม คืออะไรต่างๆที่ดีเกี่ยวกับผิวอะให้ท่านผู้ชมไปหมักเลยนะคะ น้ำหมักถ้าจะให้ดี 1 ปีขึ้นไปนะคะ จริงๆแล้ว 3 เดือนก็ใช้ได้แต่เล็กแนะนำคือพวกสารต่างๆนะคะ ที่มันสกัดออกมา 1 ปีขึ้นไปจะใช้ดีมาก จากนั้นนะคะเราก็คนเห็นไหม เนี่ยค่ะ มันจะละลาย เนี่ย คนเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะ จะสังเกตว่าร้อนแล้วนะ สูตรของเล็กเนี่ยจะใส่รังไหมโปรตีนไหมด้วยนะคะ สีเหลืองๆก็คือโปรตีนไหมเนี่ยมันจะช่วยสมานแผลรอยแผลเป็นแล้วก็ทำให้หน้าตึงนะคะ บำรุงผิวหน้าได้ดีมาก ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ คือเบสสบู่ของเราเนี่ยมันจะเป็นสีใสใช่ไหมพอใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองสวยมากนะคะ แล้วเราใส่ช่วงที่น้ำเริ่มที่จะร้อนนะคะ เบสสบู่ร้อนนะ เราใส่ลงไปเนี่ย คือโปรตีนไหมเนี่ยค่ะ มันจะค่อยละลายออกมานะ แล้วมันจะเป็นสีเหลืองสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ไหมที่เห็นอยู่นี่นะคะ ใส่ลงไปในสบู่เลย คือเป็นตัวช่วยขัดผิวเราได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวสักพักนึงนะคะ มันจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะ เดี๋ยวทำให้ดูแบบละเอียดเลย ใครดูคลิปนี้นะคะ เล็กเปิดเผยเลยว่าทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ชุดทำสบู่นะ มีหลายคนนะคะ ไปซื้อแบบว่า 2-3 พันก็มีนะ มาเล่าให้เล็กฟังนะคะ แล้วมันไม่เป็นนะ บอกเลยนะคะ ของเล็กราคาไม่ถึงพันนะ ไม่ถึงพันแต่ได้แบบทุกอย่างเลยนะคะ ในการไปทำแต่ว่าหม้อทัพพีอะไรเนี้ย อะไรที่สามารถหาได้นะ คือไปหาเอาเองนะคะ เราจะแบบไม่มานั่งซื้อให้แบบว่าเปลืองเงินเยอะนะ แล้วก็สิ่งที่เล็กให้ไปคือถ้าได้ไปเนี่ยทำได้เลยนะคะ เนาะ นี่ค่ะ เราก็จะเห็นว่าเดือดนะคะ เราก็ ปรับไฟให้อ่อนลงนะคะ ในน้ำหมักนะคะ เน้นย้ำคือมะเขือเทศนะท่านผู้ชมมะเขือเทศเนี่ยทำให้ผิวเปล่งปลั่งนะคะ มีน้ำมีนวลคือดีต่อผิวมากๆ มีวิตามินซีสูงนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำหมักนะคะ ในน้ำหมักเนี่ยที่ใส่ลงไปนะคะ เล็กจะใส่ผงคอลลาเจน ทานาคา วิตามินนะคะ วิตามิน B3 เนาะใส่ลงไปด้วย ทานาคาเนี่ยช่วยป้องกันแดดนะคะ เคลือบผิวหน้าเรา ไม่ให้แบบโดนแดดโดยตรงนะคะ จะปกป้องผิวเราจากแสงแดด เราก็ใส่ลงไปเลย โอเคนะคะ มะขามเปียก สิ่งที่ดีกับผิวกายและผิวหน้าของคนนะคะ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าในเบสสบู่เนี่ยมันเป็นไขมันพืชนะคะ เบสสบู่เนี่ยดีกับผิวอยู่แล้วนะคะ เด็กก็ใช้ได้นะ ผิวกายเด็กใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผิวหน้าเนี่ย พวกน้ำหมักต่างๆนะคะ มันเป็นวิตามินสูงเกินไปเนาะ อาจจะระคายเคืองได้นะคะ ก็ระวังในการใช้ แต่ปกติแล้วสำหรับเล็กคือเด็กใช้ได้นะคะ ปลอดภัย เนี่ยค่ะ แล้วก็เบสสบู่ของเรานะคะ จะไม่อุดตันเนาะ จะไม่อุดตันรูขุมขน เพราะบางทีใช้สบู่ไปเนี่ย มันจะอุดตันรูขุมขนนะคะ มันจะทำให้เป็นสิวข้าวสารเนี่ย สีที่ได้ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เมื่อกี้คือเล็กเติมน้ำผึ้งลงไปด้วยนะ ตามใจชอบนะคะ แต่ส่วนมากถ้าเล็กทำเล็กจะชอบทำแบบเข้มข้นนะ น้ำก็ประมาณนั้นนะคะ รวมๆกันกับ พวกคอลลาเจนธนาคารเนาะ เล็กจะมีผงพวกนี้ให้ไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชมมาดูนี่ มีธนาคารตัวนี้ช่วยปกป้องผิวหน้าเราจากแสงแดด แล้วก็ คนพม่านะคะจะใช้ธนาคารเดี๋ยวเล็กมาบอกสูตรวิธี ทำแบบพอกหน้าป้องกันแดดนะคะสำหรับคนที่เข้าไปแบบตากแดดในไร่ในสวนอะไรแบบนี้คือคุณป้าสอนเล็กมานะคะว่าให้ทำแล้วก็มีคอลลาเจนนะคอลลาเจนสำหรับการทำสบู่โดยเฉพาะนะคะแล้วก็วิตามิน B3 ที่จะได้ไปเนาะแล้วก็มีแบบพิมพ์นะคะมีเบสสบู่นะคะแล้วก็มีน้ำหมักและมีน้ำหอมเนาะแถมถุงตีฟองให้ด้วย1ถุงนะคะแล้วถ้านำไปเนี่ยทำสบู่ได้จริงนะคะ ทำได้จริงทำได้เป็นด้วยง่ายๆนะไม่ได้ยากเลย เนาะปรึกษาได้ตลอดด้วยจนกว่าจะทำเป็นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะหลังจากที่เบสสบู่ของเรานะเย็นลงสักพักหนึ่งนะคะทีนี้เราจะมาเทใส่เหยือกนะเห็นไหมที่เล็กจะเขียนว่าสำหรับทำสบู่นะคะแล้วก็กระทะก็เหมือนกันนะใช้สำหรับการทำสบู่โดยเฉพาะเลยนะคะพวกไม้ต่างๆนะคะเราจะเทลงนะคะ เทลงในเหยือกเนาะ ระวังหน่อยนะคะถ้าเด็กๆทำนี่ต้องระวังเลยนะ อันนี้คือเล็กเรียนทำสบู่มาหลายอาจารย์นะคะแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยทำคุณป้านะคะทำสบู่มามากกว่า 20 กว่าปีเลยนะคะจะสอนเล็กมานะคะเพราะฉะนั้นเล็กก็เลยทำเป็นก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะรวมถึงพี่บัวด้วยนะเราก็จะได้นำเทคนิคต่างๆนะคะที่อาจารย์แต่ละท่านแนะนำเรามานะคะ หลังจากที่เราเทใส่ในเหยือกแล้วก็จะเป็นแบบนี้เราจะต้องไปคนต่อนะคะเดี๋ยวมาดูกันจ้าขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่น้ำหอมนะคะกลิ่นของเล็กคือ Snow White นะคือหอมมากนะคะแล้วก็ร้านนี้ก็คือหอมจริงๆนะคะซื้อมาหลายร้านแล้วคือไม่ติดใจเท่าร้านนี้เวลาทำสบู่นี่กลิ่นจะหอมมากนะใส่เพื่ออะไรนะคะเพื่อดับกลิ่นน้ำหมักนะคะแต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับเล็กแล้วเล็กชอบนะคะใส่เวลาอาบน้ำมันจะได้แบบเหมือนผ่อนคลายนะคะกลิ่นหอมจริงๆน้ำหอมที่เห็นเนี่ยเป็นขวดใหญ่นะให้ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใน สูตรที่เล็กให้ไปในชุดสบู่นะคะเล็กจะแถมน้ำหอมให้ด้วยขวดเล็กนะคะท่านผู้ชมเพราะน้ำหอมเราคุณภาพจริงๆเนี่ยใส่ไปประมาณนี้นะคะขวดนี้เล็กจะใส่ได้2ครั้งนะคะทำสบู่ได้2ครั้ง จากนั้นนะคะก็ให้เราคน คนเพื่อให้น้ำหอมเราจะไม่ใส่น้ำหอมตอนที่อยู่ในหม้อนะคะ เราจะคน คนให้น้ำหอมเข้ากันดีตอนนี้คือหอมมากแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่เล็กชอบนะคะก็คือซากุระหอมพอๆกันเลยเนาะนี่แล้วก็จะได้แอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะนี่เป็นกระบอกฉีดแบบนี้เลยสะดวกมากเดี๋ยวเล็กทำให้ดูสำหรับคนที่ทำไม่เป็นเพราะว่ามีหลายคนมากเลยว่าคือไปซื้อชุดสบู่มานะคะแล้วมันไม่เป็นไม่เข้าใจทำไม่เป็นนะคะจริงๆนะชุดหนึ่งอ่ะ 2-3 พันได้หม้อได้อะไรมาแต่หม้อก็คือธรรมดามากค่ะหม้อหูจับอ่ะหม้อหูจับทั่วไปเลยนะคะแล้วก็มีเนี่ยแหละเป็นชุดการทำสบู่แต่เล็กคิดว่ามันแพงเกินไปนะแล้วอันนี้คือเราแบ่งปันให้ความรู้แล้วก็ให้คำปรึกษาจนทำเป็นนะคะเผื่อใครอยากจะไปทำขายเนาะเผื่อใครอยากไปทำขายทำแจกแบ่งปันนะคะหรือทำใช้เองในครัวเรือนเนี่ยคือดีมากเลยนะคะออกมาจะได้ประมาณ 14 ก้อนนะคะท่านผู้ชมทำออกมาจะได้ 14 ก้อน แล้วก็สูตรเบสของเราเนี่ยทำออกมาแข็งนะคะ จับตัวแข็งใช้ดีมาก ยิ่งเอาไปใช้กับ ถุงตีฟองอ่ะอุ้ยใช้ดี บางคนไม่จำเป็นเลยนะ คือเขาคอมเมนต์กลับมาเลย ลองซื้อของเล็กไปนะคะ บางทีฟองเนี่ยชอบแล้วไม่ต้องใส่ถุงตีฟองก็ได้ แต่เล็กอ่ะจะแถมถุงตีฟองให้ทุกก้อนเลยนะคะ มันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ เราให้แล้วเรามีความสุขเนาะ มาค่ะ จะสังเกตว่าพิมพ์ของเล็กนะคะ จะเลอะนิดนึงเพราะว่าทำบ่อยมากนะคะ สบู่เราเทลงเลย คือร้อนๆอยู่เนี่ย แต่ไม่ใช่ร้อนจัดมากๆนะคะท่านผู้ชมเทลงได้นะ เพราะซิลิโคนของเรา กันความร้อนได้นะคะ เพราะเล็กเคยแบบว่าเร่งรีบกับเวลา เล็กก็ใส่ลงไปเลย เทลงไปเลยค่ะ
เล็กทำให้ดูก่อน ถ้าใครได้ทำนะจะรักเลยนะคะ สนุกมากๆ ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ
ทีนี้ฟองที่ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมให้เราใช้แอลกอฮอล์นะคะสำหรับ การทำสบู่นะคะ ฉีดลงไปเลย ที่ร้านเขาจะจัดให้นะคะ เห็นไหมฉีดลงไปนี่ ฟองหายเลยนะคะ ฟองมีเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร เดี๋ยวมันยุบลงไปเองนะ แล้วเราก็รอให้แห้งจับตัวแข็งนะคะ แล้วเราก็มาแกะเนี่ยคือเสร็จแล้วค่ะง่ายมากเลย แล้วเราก็เอาไปใส่ถุงตีฟองนะคะ ทิ้งไว้ผ่านไปประมาณวันหนึ่งก่อนนะ แล้วค่อยใช้นะคะ พรุ่งนี้เราถึงใช้จะดีมากๆเลยนะคะ ให้สบู่เซตตัวกันดีนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นบล็อกรูปดอกไม้นะคะ นี่ง่ายๆเลย สบู่ก็เซตตัวแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมน่าใช้มากๆเลย ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ คือเล็กรับรองผลเลยว่าทำเป็นแน่นอนถ้าได้ดูคลิปนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะ อย่าลืมไปหมักน้ำหมักชีวภาพไว้นะคะ สารสกัดต่างๆที่มีอยู่ในผลไม้ดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งเรารีบหมักเร็วนะคะ เราก็จะได้ทำสบู่ไว้ใช้เองเร็วนะคะ มันดีมากๆเลยเนาะ นี่ อย่าลืมไปทำนะคะ อย่าลืมไปทำและเฉพาะคนที่สนใจอยากทำสบู่เป็นนะคะ อยากทำสบู่เป็นเนาะก็ติดต่อมานะคะ เล็กจะให้ไลน์ไว้นะ ติดต่อแล้วก็ทักทายมาเลยว่า คืออยากสนใจชุดทำสบู่สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ มีหลายคนขอมาสอบถามมาอยากให้ส่งให้นะคะท่านผู้ชม อันนี้เล็กก็เลยมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะเล็กเคยลงคลิปการทำสบู่ให้ดูแล้วในครั้งแรกนะคะแล้วมีคนสนใจผลตอบรับแบบสนใจอยากทำมากเล็กก็เลยมาถ่ายให้ดูอีกคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะ พร้อมกับส่งนะคะชุดการทำสบู่ให้ด้วยนะ ก็ติดต่อทักมาทางไลน์นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ